สำหรับขั้นตอนการอบไอน้ำสมุนไพรนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ขั้นตอนที่สองเปลี่ยนชุดที่มีความสบายไม่แออัดเกินไปนะครับ เพื่อเวลาเข้าอบไอน้ำสมุนไพรจะได้รู้สึกไม่อึดอัดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดดูว่าไอน้ำในกระโจมเนี่ยมันมีมากพอหรือยังนะครับ ถ้ามันเดือดแล้วก็อุณหภูมิพอได้แล้ว เราก็นำตัวเราเข้าไปอบ พออบเสร็จประมาณ สิบห้า นาที ก็จะต้องออกมานั่งพักประมาณ ห้า นาทีนะครับ และหลังจากนั้นก็ค่อยเข้าไปอบต่อรอบที่สอง อีก สิบห้า นาทีก็จะครบ สามสิบ นาทีครับ หลังจากอบไอน้ำเสร็จนะครับ สามสิบ นาที เราก็จะออกมาดื่มน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีข้อแนะนำว่าภายใน สอง ชั่วโมงหลังการอบไม่ให้โดนน้ำเย็นนะครับ ก็คือการไม่อาบน้ำเย็น ไม่กินน้ำแข็ง ไม่กินน้ำอัดลมที่มีรสเย็น หรือว่ากินน้ำปั่น หรือน้ำทุกชนิดที่มีความเย็นเข้าสู่ร่างกายครับ สำหรับระยะในการอบกระโจมหรืออบไอน้ำสมุนไพรด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ ไม่แนะนำให้เกิน สามสิบ นาทีนะครับ ในขณะที่อบไอน้ำสมุนไพรอย่างที่ได้กล่าวข้างต้นแล้ว สามสิบ นาทีของเรายังสามารถแบ่งออกเป็นช่วงแรกและช่วงหลัง ก็คือช่วงละ สิบห้า นาที พอครบ สิบห้า นาทีให้ออกมาพัก ห้า นาที เพื่อให้ร่างกายออกมาปรับสภาพนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าสู่ร่างกายนะครับ เนื่องจากเสียเหงื่อหรือว่าเกลือแร่ออกมาทางผิวหนังค่อนข้างเยอะนะครับ และระหว่างการอบกระโจมนะครับ ถ้ารู้สึกอึดอัดหรือหายใจไม่ออกนะครับ สามารถเอาศีรษะนะครับ มุดออกมาได้นะครับ เพื่อสูดอากาศหายใจนะครับ ถ้ามันรู้สึกอึดอัดเกินไป หรือว่ารู้สึกแน่นหน้าอก หรือว่ามีอาการผิดปกติ ถ้ารู้สึกไม่ไหว ก็คือให้เดินออกมาจากกระโจมนั่งพักด้านนอกได้เลยนะครับ ข้อห้ามหลักๆนะครับสำหรับการอบไอน้ำสมุนไพรก็คือผู้ป่วยที่มีไข้สูงเกินกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาหรือว่าโรคประจำตัวที่รุนแรงมากๆเช่นมีความดันโลหิตสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานหรือว่าอยู่ในความควบคุมของแพทย์นะครับโรคไตโรคเบาหวานนะครับโรคพวกนี้จะเซนซิทีฟต่ออุณหภูมิค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ในสตรีที่มีประจำเดือนอยู่เราก็ไม่แนะนำให้อบเด็กหรือว่าผู้สูงอายุด้วยครับ สำหรับข้อแนะนำและข้อควรระวังในการอบไอน้ำสมุนไพรด้วยตัวเองที่บ้านนะครับข้อแรกถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวหรือมีไข้ห้ามเข้าอบเด็ดขาดข้อสอง มีโรคประจำตัวได้แก่โรคเบาหวานโรคไตโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคผิวหนัง ที่มีเป็นพาหะนำโรคติดต่อนะครับห้ามเข้าอบเด็ดขาด ข้อสามสตรีที่มีประจำเดือนนะครับขณะมีประจำเดือนไม่แนะนำให้อบ ข้อสี่ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับข้อห้าเด็กข้อหกผู้ที่มีอาการแพ้สมุนไพรนะครับไม่แนะนำให้เข้าอบไอน้ำสมุนไพร สุดท้ายนี้นะครับสำหรับการอบไอน้ำสมุนไพรเองที่บ้านเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่ก็อย่างที่เน้นย้ำไปก็คือห้ามทำคนเดียวจะต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ และสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกในการอบไอน้ำสมุนไพรเองที่บ้านทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเราก็มีหน่วยตรวจผู้ป่วยนอกแพทย์ทางเลือกนะครับของโรงพยาบาลรามาธิบดีเปิดให้บริการเช่นกันครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ